กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในป่าลึกที่เงียบสงบมีสัตว์น้อยใหญ่อาศัยอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขหนึ่งในนั้นคือกระต่ายน้อยชื่อ ปุกปุย ปุกปุยเป็นกระต่ายที่ชอบกังวลอยู่เสมอเขามักจะคิดไปเองว่าสิ่งร้ายๆกำลังจะเกิดขึ้นทั้งที่จริงๆแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย วันหนึ่งขณะที่ปุกปุยกำลังนั่งกินหญ้าอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่จู่ๆลูกมะพร้าวก็หล่นลงมากระแทกพื้นใกล้ๆปุกปุยทำให้เกิดเสียงดังสนั่นปุกปุยตกใจจนคิดว่าท้องฟ้ากำลังจะถล่มลงเขารีบวิ่งหนีด้วยความกลัวสุดขีดพูดตะโกนไปตลอดทางว่าถล่มแล้วฟ้าถล่มแล้วระหว่างทางที่ปุกปุยวิ่งหนีเขาได้พบกับเพื่อนสัตว์อื่นๆทั้งกวางกระรอกและหมูป่าทุกตัวต่างได้ยินปุกปุยตะโกนก็พากันตกใจและวิ่งตามไปด้วยปุกปุยยังคงตะโกนซ้ำๆว่าฟ้าถล่มแล้วหนีเร็วเสียงของเขาทำให้สัตว์ทั้งหลายเริ่มเชื่อว่าสิ่งที่ปุกปุยพูดเป็นเรื่องจริงในที่สุดพวกสัตว์ก็พากันวิ่งมาถึงถ้ำของสิงโตเจ้าแห่งป่าสิงโตได้ยินเสียงดังวุ่นวายจึงออกมาดูและถามว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมพวกเจ้าถึงวิ่งหนีกันอย่างนี้ปุกปุยรีบตอบด้วยน้ำเสียงตื่นตกใจว่าฟ้าถล่มแล้ว ฟ้ากำลังจะตกลงมาสิงโตได้ยินดังนั้นก็ยืนนิ่งและใช้ความคิดอย่างรอบคอบจากนั้นเขาจึงพูดว่าก่อนจะตื่นตูมเราต้องหาข้อเท็จจริงก่อนข้าจะไปดูเองว่ามันเกิดอะไรขึ้นสิงโตจึงพาปุกปุยและเหล่าสัตว์อื่นๆย้อนกลับไปที่จุดที่ปุกปุยเจอลูกมะพร้าวหล่นลงมาเมื่อไปถึงที่ต้นไม้ทุกตัวก็ได้เห็นว่าจริงๆแล้วไม่มีอะไรผิดปกติเลยสิงโตชี้ไปที่ลูกมะพร้าวที่หล่นอยู่บนพื้นและพูดว่าสิ่งที่เจ้าได้ยินไม่ใช่ฟ้าแต่เป็นแค่ลูกมะพร้าวที่หล่นลงมา ปุกปุยรู้สึกอายและพูดขึ้นว่าข้าตื่นตกใจไปเองขอโทษที่ทำให้ทุกคนตกใจไปดูโตยิ้มอย่างเมตตาและตอบว่าไม่เป็นไรจงจำไว้ว่าก่อนที่เจ้าจะเชื่อหรือบอกเรื่องใดๆให้แน่ใจว่ามันเป็นความจริงเพราะการตื่นตูมโดยไม่มีเหตุผลอาจทำให้เกิดความวุ่นวายโดยไม่จำเป็นตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาปุกปุยเรียนรู้ที่จะไม่ตื่นตกใจไปกับสิ่งที่ไม่ชัดเจนและพยายามคิดและตรวจสอบความจริงก่อนที่จะบอกเล่าหรือทำอะไรให้ผู้อื่นตกติสอนใจก่อนที่เราจะเชื่อหรือตื่นตกใจจากเหตุการณ์ใดๆควรตรวจสอบข้อเท็จจริงให้แน่ชัดก่อนการคิดก่อนทำช่วยให้เราไม่ตกเป็นเหยื่อของความกลัวและความเข้าใจแง่คิดความตื่นตระหนกโดยไม่ไตร่ตรองอาจนำไปสู่ความวุ่นวายและความเข้าใจผิดการมีสติและคิดอย่างรอบคอบจะช่วยให้เรารับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้ดีขึ้น